In the chimney, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun. Down in the chimney, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun.
กลับเข้ามาสู่ช่วงกูรูเมนูเด็ดค่ะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยสัญญากันไว้แล้วว่าจะมีอีกหนึ่งเมนูนะคะซึ่งเป็นอาหารจีนด้วยมาฝากคุณผู้ชมและเมนูนั้นคืออะไรคะเชฟ
เต้าหู้ทอดพริกเกลือครับผม
เต้าหู้ทอดพริกเกลือโอ้โหแค่ชื่อเนี่ยแอปเปิลก็อยากทานแล้วนะคะแล้วเจ้าเต้าหู้ทอดพริกเกลือเนี่ยเขามีส่วนผสมอะไรบ้างคะเชฟ
ครับ ก็มีอันแรกนะครับ
ค่ะ
พริกชี้ฟ้าแดงกระเทียม
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไอ้ผงกระเทียมผงพะโล้เกลือน้ำตาลทรายครับแล้วก็แป้งกรอบนะตัวนี้
ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยแล้วก็เป็นเต้าหู้นี่เองเต้าหู้นี่เป็นเต้าหู้อะไรคะเชฟ
ครับผม ครับ เต้าหู้ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นเท่านั้นเลย
เต้าหู้ขี้หนูครับผม
หาซื้อได้ง่าย
ครับตาม
อ่าตามท้อง
ร้านสะดวกซื้อมีขายหมดครับผม
อ๋อมีหมดเลยนะไม่สะดวกขายก็ซื้อไม่ได้
ครับ
<laughs> แอปเปิลล้อเล่นอาเชฟคะอย่างนี้มาลงมือทำกันเลยดีกว่า
ครับผม
เริ่มแรกเลยเราต้องทำยังไงบ้างคะเชฟ
เริ่มแรกก็หั่นเต้าหู้ให้เป็นชิ้นเม็ดลูกเต๋าขนาดเม็ดลูกเต๋านะครับ
แบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ครับหั่นให้เป็นชิ้นๆนี่ฮะ
เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยและอย่างต่อไปคือ
ครับแล้วก็เทเต้าหู้นี้ใส่กระมังนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วนำเต้าหู้ไปลวกน้ำร้อนครับ
อ๋อเราต้องลวกก่อนแล้วคะเชฟเพราะอะไรอะคะ
ครับผมต้องลวก เพราะว่าเต้าหู้นี่ตอนอยู่ในกล่องมันจะมีน้ำอะไรเคลือบอยู่ครับ
อ๋อ
ครับเราจะลวกน้ำทิ้ง
ค่ะเราก็เลยต้องลวกก่อนนะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเต้าหู้ไปลวกก่อนก็แป๊บเดียวใช่ไหมคะเชฟ
ครับพอน้ำเดือด ก็
อ๋อ แค่นี้เองนะคะลวกเต้าหู้ก่อนด้วยนะคุณผู้ชมเอ๊ะเชฟคะแล้วอย่างนี้ถ้าแบบบางบ้านอย่างเงี้ยเขาสงสัยว่าเต้าหู้เนี่ยจำเป็นต้องเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นอย่างเดียวหรือเปล่าเป็นเต้าหู้ธรรมดาของไทยเราหรือก็ใช้ได้เหมือนกันไหมอ่ะ
ใช้ได้ครับแต่เต้าหู้ไทยมันจะแน่นไม่เหมือนเต้าหู้ญี่ปุ่นทอดออกมามันจะข้างในจะไม่กรอบ
อ๋อจะไม่กรอบรสชาติอาจจะเปลี่ยนแปลงกันไปได้ใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม
อ๋อแบบนี้เองและไอ้เต้าหู้ญี่ปุ่นนี้ราคายังไงประมาณเท่าไหร่คะเชฟเผื่อคนทางบ้านนะคะหลายท่านดูอยู่
โอ้ ขายเป็นกล่องฮะกล่องหนึ่งประมาณ25 บาทเองครับ
อ๋อ25 บาทก็ไม่แพงเนาะกล่องหนึ่ง25
ครับ ครับ
บาทเอง อ่านี่เราก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะและอย่างต่อไปเราต้องทำยังไงคะเชฟ
ครับ เราก็ตั้งเอาน้ำมันตั้งกระทะ
โอ้
น้ำมันให้เดือดครับ
ใส่เยอะไหมคะเชฟใส่เยอะเลยอะ
ก็กะพอดีท่วมเต้าหู้ฮะน้ำมัน
ต้องให้พอดีท่วมเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ แล้วก็ กรอง
แล้วก็มากรองน้ำออก
น้ำออกจากเต้าหู้ครับ
เอาแต่เต้าหู้
ครับให้สะเด็ดน้ำ
แล้วเราก็
แล้วก็
ทอดลงไปเลยเหรอคะเชฟ
นะฮะแป้งกรอบนี่ครับโรยโรยให้ทั่วเต้าหู้
อ๋อแป้งกรอบโรยเต้าหู้ด้วยทำไมต้องโรยอะคะเชฟทอดลงไปเลยไม่ได้เหรอคะ
ครับ ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าทอดลงไปพร้อมกันมันจะไม่จับเต้าหู้มันจะทำให้เต้าหู้ไม่กรอบ
อ๋อ อ๋อต้องโรยแป้งด้วยแป้งกรอบโรยลงไปแบบนี้
ครับ โรยไปให้ทั่วเต้าหู้ครับ
อ่า เดี๋ยวแอปเปิลให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมโรยไปแล้วเป็นอย่างนี้ นี่ต้องโรยให้ทั่วด้วยนะคะ แบบนี้เลย พอเราโรยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็ใส่ลงไปเลยไหมคะเชฟ
ครับพอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ลงไปในกระทะนี่เลยฮะ
อ๋อ ใส่เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะเชฟทอด
อย่างช้าก็ประมาณสัก5 นาทีครับ
5 นาทีนะคะ อย่างช้าคือ 5 นาที อ๋อ แล้วเราต้องปรุงอะไรไหมคะเชฟเปิ้ลเหลือบไปเห็นว่าเอ๊ะเหมือนจะต้องมีปรุงอะไรเลย
ก็ เอาเครื่องผสมนี้
อ๋อ
ที่จะปรุงนี่ฮะรวมกันในใส่ไปในขวดนี้รวมกันไหม
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องผสมนี้โรยลงบนเต้าหู้ที่เราทอดไว้แล้วครับ
อ๋อที่เราทอดโรยเลยใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม ครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง โห เชฟทอดน่าทานมากๆเลยอะค่ะ คือแบบมันเหลืองๆฟูๆเลยคุณผู้ชมดูน่าทานมาก โห ประมาณ 5 นาทีไม่เกินนี้ใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม
แป๊บเดียวเนาะเต้าหู้ก็สุกแล้วเนาะ โอ้โห เอ๊ะแล้วแบบอย่างนี้เนี่ยเชฟคิดค้นเมนูนี้นานไหมอะคะใช้เวลาคิดค้นนานไหม
ไม่นานครับผมไม่นานครับ
ไม่นานเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เก่งมากเลยเชฟ คิดได้เร็วมากๆเลย โอ้ยนี่ค่ะเป็นแป้งขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมแอปเปิลเห็นแล้วนี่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  โอ้โห ทำไมเราต้องขึ้นๆอย่างนี้ด้วยคะเชฟ
เพราะว่าถ้าเต้าหู้ยังไม่สุกเขาจะไม่ลอยตัวมันจะติดกระทะ
อ๋อมันจะติดกระทะอ๋อ
ครับ
เราก็เลยต้องแบบไม่ให้มันติดกระทะใช่ไหมคะ
ครับไม่ให้ติดกระทะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เพราะเขาใกล้สุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาเขาจะไม่ติดแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ๋อนี่คืออีกเทคนิคดีๆนะว่าถ้าเต้าหู้สุกเนี่ยมันจะลอยตัวขึ้นมาโดยที่ไม่ติดกระทะเลย คุณผู้ชมรู้ไว้ได้เลยเห็นเต้าหู้ลอยปุ๊บตักขึ้นได้เลย
ครับ
เหมือนแบบว่าใช้เวลาแบบว่าในการทอดนี่ก็แบบพอสมควรเหมือนกันนะเชฟให้เต้าหู้ได้ที่อะเนาะ
ครับต้องรอให้เต้าหู้กรอบ
อืม
กรอบนอกนุ่มในครับ
กรอบนอกนุ่มในด้วยนะโอ้ยดูดีมากเขาบอกอร่อยนะเชฟว่ากรอบนอกนุ่มในนะ อย่างนี้แบบว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยบอกว่าเอ้ยทำทานเองด้วยนะแต่กลัวรสชาติเนี่ยอร่อยไม่ถูกใจเท่ากับเชฟทำก็มากันได้รามาการ์เด้น
ครับผม
ห้องอาหารจีนชางมาเจอเชฟบุญเกิดได้
ครับเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ
ง่ายๆทุกวันไม่มีวันหยุดราชการเลยนะ ตั้งแต่เวลาอะไรคะเชฟ
11 โมงถึงบ่าย2 โมงครึ่งครับ
โอเคมาเจอเชฟได้เลย
แล้ว ก็ช่วงเย็นก็6 โมงถึง4 ทุ่มครับ
ค่ะอ๋อสองช่วงใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม
อ๋อมาแล้วคุณผู้ชมเขามาแล้วค่ะเต้าหู้ สีสันน่าทานมาก
นี่
เริ่มลอยตัวแล้วนะคะเชฟ
ครับลอยแล้วครับตอนนี้ใกล้สุกแล้วครับ
ลอยแล้วอ่ะ โอ้พอลอยแล้วน่าทานมาก
สุกแล้วเบา
ค่ะเชฟ เรียบร้อย หลังจากนั้น เราก็จะเอาเต้าหู้ขึ้นมา แล้วก็ปรุงใช่ไหมคะเชฟ
ครับผม
อืม
ตอนนี้เราก็เอา
เอ๊ะอย่างนี้เราปรุงยังไงคะเชฟ อ๋อ
กระเทียมนะครับ
ค่ะ
กับเกลือ
กับ
กับพริกนะครับลง
พริก ค่ะ
ไปคั่วในกระทะให้มีกลิ่นหอม
อ๋อไปคั่วก่อนเลย
ครับ
ให้ได้ที่สักพักหนึ่ง
ครับให้มีกลิ่นหอม
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะเชฟ อ่า
พอพริกกับกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้วเราก็เต้าหู้ใส่ลงไปครับ
ค่ะ อ๋อ เราก็ผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำก่อนอะไรอย่างนี้ แต่น้ำให้มันแห้ง
เต้าหู้ นี่เข้ากันดีแล้วเราก็โรยด้วยเครื่องปรุงทั้งหมดนะฮะแต่เราจะใส่ขวดเตรียมไว้ครับ
ๆค่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ครับ ก็ใส่ด้วยผงกระเทียม
ผงกระเทียม
ครับผงกระเทียมใส่ลงไปให้เพิ่มความกลิ่นหอม
ค่ะ
แล้วก็มาคลุกให้เข้ากันอีกครั้งครับ
อ๋อ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
แค่นี้เหรอคะเชฟ
ครับผม แล้วก็ตักใส่จานครับ
อ่า โอ้โห แล้วเราต้องปรุงอะไรอีกไหมคะเชฟ
เสร็จแล้วครับ ไม่ต้อง
เชฟคะจะบอกว่าน่าทานมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำทานกันที่บ้านง่ายๆถือว่าเป็นอาหารจีนด้วยนะ
ครับผม
ดูดีไหมคะเชฟดูดีมากเลยทำอาหารจีนทานกันเองแต่อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเชฟยังมีอีกหนึ่งเมนูอาหารจีนเช่นเดียวกันมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะในช่วงจานเด็ดเมนูโปรดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ครับ
Down in the tramway, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun. Down in the tramway, it's me and my baby. We're all going crazy, bug jumping and having fun.